อ่า ข้อที่สอง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนี่คือโครงการสู่ร่มอารามโรงเรียนอนุบาลสุรินทร์
ไม่คุยกัน
โดยกลุ่มสารสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมณวัดป่าโยธาประสิทธิ์
ใช่ไหมคะ เยี่ยมมาก
ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบเจ็ดนะคะท่านผู้ชมค่ะ
อ่ะข้อที่สาม ไม่พูดคำหยาบตกไปแล้วนะคะ ข้อที่สี่ ไม่อะไรคะ ไม่ตีกันไม่แกล้งกัน
ในภาคเช้านะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นสายเด็กอนุบาลเข้ามาก่อนนะคะพรุ่งนี้ถึงจะเป็นสายประถมนะคะ
อุ้ย ไม่โชว์นิ้วกลาง โอ้ มีด้วยเนาะ ไม่พูดโกหกเพื่อน คือสรุปแล้ว ไม่ พูดเลยนะคะไม่หยอกกันไม่ตีกันอ่าไม่พูดกัน แต่เป็นไงคะนี่กำลังสร้างข้อตกลงแต่มีบางห้อง ยังเสียงดังอยู่ อาจารย์มาแล้ว นั่งให้เรียบร้อย